เข็มขัดหนังอ่ะ
อันไหนดีวะ
อยากได้แบบหนังอ่ะ
อันนี้นี่
อาจจะบาดพอกัน
เท่ากันนะในกล่อง
ไหนสีไหนในกล่อง
คุณแม่ในกล่องมันไหม อันนี้ยังไง
อันนี้รอยตลอดมอไซค์ล้มมั้ยเนี่ย
เดี๋ยวมาดูสีแดง
เอาจริง
แล้วมาด้วย
มันบ่มีอย่างเลยในกล่อง
อันเท่าไหร่อันเท่าไหร่
อันละ70 บาท
เอาหนังแท้ไหมพี่วะ
นี่
เอาหนังแท้อะไรพี่วะ
อะไร
เออดีสิล่ะครับ
ไม่เรา
แค่เจอให้เขา
ตัดเข็มขัดเนี่ย
เข็มขัดที่ไหน
เอานี่
จมถามผม
ไปไหน
เออมาเดี๋ยว
ไปไหน
เอาอันไหนอยู่นี่
ไม่มาอีกเหรอ
มันมีเงินใส่เทียบ่มึงสิซื้อไปหยังมึงสิซื้อใส่หยังเหรอ
ใช่บัตรดิ
โอ้ยไปหาเสือ
บัตรก็อยู่หน้ารถเบิดนึกว่าก็ขี่ทั้งบัตรประชาชน
นี่นี่ เท่ากันเดี๋ยวราคาเดียวกัน
เออ เดี๋ยวเอาตังค์ให้
อ๋อไปอันนี้
68 ใจอันมาเนี่ย
มาอันนี้ละ
เอามา100บ่ต้องทอน
อันนี้ผมว่ามันใส่ไง
68ใจ
ฮะ
เวลาใส่กระเป๋าแล้วมันนี่
100 บ่ต้องทอนจังได๋โอ้ยรับมา50 บาทนึงเนี่ย โอ้ยบ่ค่อยได้กำไรเลยแม่นว่าบ่ได้กำไรด้วยนี่บ่ได้หยังนี่นี่
ได้10กว่าบาท
มันแม่นบ่ล่ะ ไม่แม่นอันนี้อยู่ติล่ะโน่
เรียกอ่อนไหมครับว่าถือใจเอาเรียกเอามีเป็นร้อยใบ
นี่มาเนี่ยเข็มขัดหนังแท้
นี่
อันนี้บาท
100 กว่าบาท
เอา
ราคาต้นทุน
เออนั่นแหละเอาหนึ่งนะนี่เอาสีแบบนี้เลย
ทีนี้เราไม่
เอากระสิบวกกำไรเนี่ยจังหน่อยเท่านั้นแหละ
เอ้ยมีบ่
ในกระเป๋ากองมันอยู่เลย
มันขาดหลายเยอะแล้วเปลี่ยนหัวนี่
ว่าได้อีหยังเลยดิ
ชิ้นเดือนเด้อ
นี่กองมัน
บ่ต้องไป
ชิ้นเดือน
ไปจักใบ
นี่คาราบาว
สอง
เพราะผมอยากได้หนังแท้เพื่อนนี่อันนี้ผมใส่มาแล้ว
สองใบก็ 150 บาทปกติขายใบเดียว140
โอ้หนังแท้ได้ตัวอยู่บ่ขาด
อันนี้อันนั้นขึ้นเนี่ยคือไอโฟนอัน
นี่หยัง
เครื่องนี้
โอ้
มีเกลือแม่น
ไม่เอาอีโยนี่นะวะมา
คือนึงไหม อันนี้มัน
เอานี่
เออ
ชื้นๆแล้วมันขึ้นไหม
เออ
เดี๋ยว
แล้วก็ขี้เกลือ
เบิ่งอันไหนตั้ง
โมเมน
อ๋อนี่ครับมันนั่น
มึงเอาจักอัน
ขาวๆอ่ะ
สอง
มึงเอากล้องไปพร้อม
โมเมน
เออ
เอาไปสุ่มไม้กล้อง
เว้ยเว้ยของแท้เลยว้า
คือยังเขา ผ่าไปใน
เขาจะไปตั้งโชว์ร้านหน้า
โฮมหรอก
อ๋อบ่ให้บ่ให้
ร้านเขา
เอาเอา
ว่า
ความเรื่องของเบของเลย
เออเอานี่ขึ้น
เออ
ใจเปลี่ยน
เอาเงินล้านเสียลูก
อันนี้พี่
ว่ามันถือฝนไหม
เมื่อกี้อ่อยผมว่าอร่อยกว่า
ถือฝนแล้วจริงๆ
เอาไม่ผมอีก 20 บาทผมจะไปหามันนั่งเลย
เอาไว้เนี่ยขึ้นเลย
หนังมันบ่แห้ง
ไปหา
บอกว่ามีเงินเนาะบอกมีเงินลงมา
แต่หนังบ่แห้งมันเห็น
เดี๋ยวจะเอาให้ก็ได้เอาไว้ให้ละ
ใจเย็นพี่วะ
หนังแท้นะหนังแท้
ใจเย็นทอดบอกให้แล้ว เพราะอะไรได้มี